สวัสดีค่ะทุกๆคน ขอต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ วันนี้เอ็มพาไปเที่ยวสวนของคุณอาค่ะ ของอาเนาะนี่เดินทางไปเที่ยวสวนกันนะคะ ทุกคนเป็นสวนปาล์มค่ะ แต่ว่าจะมีทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้คือต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ หรือบ้านเอ็มเขาจะเรียกว่ามะม่วงเล็ดล่อค่ะ บางจังหวัดก็เรียกว่ากาหยูกาหยียาร่วง แล้วแต่บางจังหวัดเขาจะเรียกกันเนาะส่วนบ้านเอ็มก็เล็ดล่อ <laughs> บรรยากาศดีค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากๆ แล้วก็ลมเย็นสบายนะคะ ทุกคนแต่ว่าอากาศจะร้อนหน่อย อันนี้คือน้องสาวเขานั่งเก็บเม็ดมะม่วงอยู่นะคะ ทุกๆคนเก็บเม็ดมะม่วงเอาไปคั่วกันเนาะแต่ว่ามีไม่เยอะค่ะทุกคนเดี๋ยวถ้าเอ็มมีจังหวะเอ็มจะไปถ่ายต้นมะม่วงที่เป็นสวนสวนให้ดูนะ ว่ามันเยอะขนาดไหนนะคะ ทุกคนอันนี้เราปลูกไม่กี่ต้นค่ะ ต้นสองต้นนะอันเนี้ย เอาไว้กินยอดแต่บังเอิญมันโตมันสูงแล้วเนาะ นี่ทุกคนเป็นสวนปาล์มค่ะร่มรื่นค่ะ ไม่ใช่ของเอ็มนะคะ ทุกคนของอาจ้ะ <laughs> เดินทางไปส่งอากัน อ่า นี่เลยค่ะ ลัดเลาะไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเดินชมสวนกันไปเรื่อยๆ อันนี้เขาเขียนว่าไร่ตามใจเมีย นี่คุณอาเคยเขาเขียนไว้เนาะทุกคน ได้ตามใจเมีย <laughs> เป็นไงคะ เป็นไง ป้ายนี้แบบเท่เลยนะ อย่างเท่เลยค่ะทุกคน บรรยากาศในสวนก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน เป็นสวนปาล์มเนาะ ทางภาคใต้ก็จะปลูกสวนปาล์มสวนยางกันเป็นหลักเนาะทุกคนเนาะ แต่อากาศก็จะร้อน แต่ก็จะไม่ร้อนเหมือนในเมือง เพราะว่าต้นไม้เขาเยอะ ต้นไม้เขาเยอะมากๆค่ะทุกคน ดูเลยนะคะ ทุกคน เราก็เดินเที่ยวกันไปเรื่อยๆในสวนเนาะ อันนี้เอ็มอยู่ไม่นานค่ะทุกคน เอ็มออกจากบ้านก็เที่ยงแล้วเนาะ ปิดร้านเที่ยงแล้ว แล้วก็ไปส่ง ไปอยู่กันประมาณไม่ถึงชั่วโมงค่ะทุกคน ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ตอนแรก ตอนแรกว่าถ้ามีเวลาก็จะแวะเที่ยวทะเลกัน จะแวะหาดบางเอ บางเบนค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ทันอันนี้ค่ะ คือเป็นบ้านหลังเล็กๆ เหมือนรีสอร์ทอะค่ะ ที่อาเขาสร้างไว้เวลาไปนอนในสวนเนาะ เวลาไปตัดปาล์มตัดอะไรแบบนี้ทุกคน ปาล์มนี่ใช้เวลาประมาณ สิบห้าหรือยี่สิบวันแล้วก็ตัดได้แล้วเนาะ แทง แทง แทงได้แล้ว แทงมันได้แล้ว มันก็เป็นอะไรที่ได้ตังค์เร็วนะทุกคนเนาะ อืม ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ นี่ก็หลายปีแล้ว ประมาณเกือบสิบปี เกือบสิบปีได้แล้วมั้ง อืม ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ คลิปนี้เอ็มก็มาในสวนก็เลยถ่ายบรรยากาศบ้านสวนให้ทุกคนได้ดูเนาะ มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ ก็จะมีต้นส้มโอ เป็นส่วนผสมเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคน ด้านข้างๆนู้นก็จะเป็นห้วยนิดหน่อยแต่น้ำไม่ค่อยมีแล้วช่วงนี้มันร้อน อันนี้ต้นทุเรียนค่ะ ต้นทุเรียนก็มี สามสี่ ต้นอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูต้นพริกไทยกันนะทุกคน เพราะว่าด้านหลัง อาเขาปลูกพริกไทยไว้ประมาณสี่ห้ากอนะ ปีนี้ได้ประมาณเกือบสิบโลอ่ะทุกคน พริกไทยได้เกือบสิบโลเลยนะคะทุกคน อันนี้คือเป็นห้วยนะคะ ด้านตรงนี้เป็นห้วย แต่ว่าน้ำมันนั่นละ อันนี้ น้ำมันแห้ง อ่า น้ำมันแห้งแล้วทุกคนเนาะ นี่เลย เข้าไปดูเลยนะคะ เข้าไปดูกันเป็นเพื่อนกันไปเลย เป็นเพื่อนกันนะคะทุกคน เดินเข้าไปดูกันได้เลยในสวนเนาะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดู ไอ้พริกไทยนะคะ ทุกคน เนี่ยสามกอนี้นะคะ ทุกคนได้ประมาณเกือบสิบโลนะ นี่เลย เอ็มชอบนะ เอ็มอยากปลูกพริกไทยมากเลยทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน นี่กอพริกไทยเนาะ อากาศก็จะร้อนหน่อยนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นสวนของเพื่อนบ้านด้วยกันนะคะ เขาก็มีสวนปาล์มเหมือนกันเนาะ นี่เลย นี่มีหมดค่ะ ที่ดักโปรงที่ดักปลาไฟเซยมีหมดเลยค่ะทุกคน <laughs> บรรยากาศบ้านสวนนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรมากค่ะ น้องสาวเขารีบมาส่งแม่เขาแล้วก็เดี๋ยวเขาต้องตีรถกลับ รีบตีรถกลับเพราะว่าต้องขึ้นชุมพรอันนี้ อันนี้ลูกปะลูกปาล์มเลยนะคะ ทุกคนนี่ดูเลยนี่ <laughs> ก็จะอารมณ์นี้นะคะ ทุกคนนะ บรรยากาศบ้านสวนค่ะ นี่เลย ลัดเลาะลัดเลาะเดินกันไปดูนู่นดูนี่ในสวนกันเนาะทุกคนนะ เอ็มไม่ได้เข้าไปในสวนบ้านอานานแล้วล่ะ เป็นปีแล้วเกือบปีแล้วนะ ไม่ได้เข้าไปเลยช่วงนี้ ขนาดสวนตัวเองที่ชุมพรก็ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ ทุกคน อันนี้เดินเดินไปดูน้ำหน่อยว่าน้ำมันแห้งขนาดไหนเนาะ เราเดินไปดูน้ำกัน นี่ก็จะมีต้นมะม่วงเบาอยู่ต้นหนึ่งเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนไม่มีอะไรมากค่ะ เอ็มก็อยากให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศบรรยากาศบ้านสวนเนาะว่าบรรยากาศมันดี นี่เลย นี่นะคะ ทุกคนนี่ นี่คือต้นมะม่วงเบานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะ ทุกคนกดกระดิ่งกิ้งกังกิ้งกังกิ้งกังไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เวลาเอ็มลงคลิปนะคะ ทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เอ็มขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า